ดีละ หากลุงเซี่ยวยังมีชีวิตอยู่ เขาน่าจะหมดกังวล โอ้ใช่สิ ข้ามักจะได้ยินเจ้าพูดเกี่ยวกับราชินีอสูรน้อย เจ้าเคยเห็นนางไหม
ไม่เพียงแต่ได้เห็นนางเท่านั้น แต่นางยังตราตรึงในหัวใจข้า
โอ้ เจ้าหมายความว่ายังไง
ดวงตา ดวงตาของนาง ไม่กี่ปีก่อน ข้าถูกดวงตาของราชินีอสูรจ้องมอง และข้ายังรู้สึกขนลุกในตอนที่ข้าคิดถึงมัน ตั้งแต่จักรพรรดิอสูรหายตัวไป ราชินีอสูรน้อยเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องทางราชการทั้งหมด แต่เพราะว่านางเป็นผู้หญิง นางถูกหลายคนต่อต้านถึงขั้นก่อกบฏ และนางเป็นคนโหดเหี้ยม คิดว่าตำแหน่งของราชินีอสูรจะไม่ได้คงอยู่ต่อไปในความวุ่นวาย แต่พวกเขาประเมินชั้นเชิงของนางต่ำไป คนเกือบทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการก่อกบฏถูกตัดหัว
โหดเหี้ยมมาก มันค่อนข้างโหดเหี้ยมนัก เอาน่า อย่าพูดถึงเรื่องนั้นเลย อย่างไรก็ตาม ในอีก1 เดือนจะถึงพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ100 ปีของราชินีอสูร เราจะยับยั้งทหารประจำการและปกป้องโลก
ใช่
เป็นค่ำคืนที่ยาวนาน ข้านอนไม่หลับเลย ช่างมัน อาศัยประโยชน์จากช่วงกลางดึกไปฝึกฝนก้าวอัศนีดีกว่า
อะไรกัน ความเร็วนี่ ผู้บ่มเพาะลมปราราชันจักรพรรดิของหนึ่งในตระกูลใหญ่หรอ ลมพัดหรอ
โอ้ ไม่ใช่ว่านั่นเป็นเรื่องปกติหรอ เจ้าขี้กลัวเกินไปแล้ว
โอ้ โอ้
เจ้ากำลังจะไปที่ไหน มืดมากเลย
ข้าจำได้ เซี่ยวหยุนพูดว่าหุบเขาเพลิงอัศนีเทพอีกาทองคำอยู่ทางทิศเหนือของเมืองจักรพรรดิอสูร ข้าจะไปดูสักหน่อย
มันเป็นสถานที่ที่สำคัญที่สุดในแดนอสูรลวงตา และแม้แต่ 12 ตระกูลผู้พิทักษ์ก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาหรือออกไป และที่นั่นมีเขตแดนที่มีผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งคุ้มกันอยู่ เจ้าอย่าหาเรื่องใส่ตัวเลย
ไม่ต้องห่วง ข้าจะไม่เข้าไปข้างใน และต่อให้ข้าเข้าไปข้างใน ข้าจะเข้าไปอย่างไร้ร่องรอย แปลกจัง สถานที่แห่งนี้อยู่ห่างจากเมืองจักรพรรดิอสูร100 ลี้ แต่ทำไมข้าไม่เห็นสัตว์อสูรสักตัว หรือคนอาศัยอยู่เลย ไม่มีแม้แต่แมลงธรรมดา
ว้าว ดู ดูสิ ตรงนั้นมีแสงแวววาว ไม่ใช่ว่ามันน่าอร่อยหรอ
ดีละ ไปตรวจสอบหน่อย มันก็แค่ทะเลสาบ ไม่มีอะไรน่าอร่อย
ไม่พอใจไม่พอใจ ข้าคิดว่ามันเป็นของอร่อย โอ้ ร่องรอยนี้ หยุนเช่อ ลงไปข้างล่าง ข้าอยากไปดูใกล้ๆ
เจ้าเจออะไร
รอสักครู่ ไม่แปลกใจเลย ร่องรอยของทะเลสาบนี้คือร่องรอยของอีกาทองคำ
อีกาทองคำหรอ
ถ้าข้าเดาไม่ผิด น่าจะมีคนที่ไม่สามารถควบคุมพลังของอีกาทองคำได้ ต้องอาศัยทะเลสาบนี้เพื่อทำให้พลังสงบ และคนคนนั้นไม่ได้บ่มเพาะคัมภีร์อีกาทองคำผ่านพิภพ ไม่งั้นจะไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้น ซ่อนตัวซะ มีคนกำลังมา และเป็นคนที่แข็งแกร่งมาก
อะไรนะ แม้แต่เจ้าก็คิดว่าเขาน่ากลัวหรอ
ทำไมเจ้ายังไม่ซ่อนตัวอีก เจ้าอยากอายุสั้นงั้นหรอ
ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนะจัสมิน เจ้าหลอนไปเองหรือเปล่า
หลอนไปเองอะไร เช่นนั้นเจ้าอย่าซ่อนตัวสิ ถ้าเจ้ากล้า
ให้ตายสิ นี่มันอะไรกัน บ้าอะไรเนี่ย นี่มันสัตว์ประหลาดแบบไหนกัน พลังนี้อย่างน้อยต้องอยู่ในระดับลมปราณราชันจักรพรรดิขั้นกลาง เดชะบุญที่ข้าได้ร่ำเรียนอัศนีลวงตาขั้นสูง ไม่งั้นข้าน่าจะถูกพบไปแล้ว
ดูเหมือนไม่มีใครอยู่
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ